สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้เราก็จะพามาไต่แรงกันอีกแล้วนะคะ มา ทุกคนตอนนี้เล่อยู่แพลตตินัมแล้วอะ ต้องตั้งใจเล่นหน่อยแล้วแหละ จริงจัง จะเล่นไก่กาไม่ได้อีกแล้ว อ๋อ ไม่เห็น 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 อยู่ไหนอะ เขาเห็นเราทุกคน จัดไป ไหนคนนึงอะทุกคน เลยมีปัญหากับการตามหาคนมาก แล้วก็คือโดนยิงงงมาก มาเดี๋ยวเราจะขับรถไปที่อื่นกัน ขับรถไปโรงงานดีกว่า เอื้อ เป็นการจอดรถที่น่ารักมาก แวะกินเห็ดหน่อย โอเคค่ะ ไป ทุกคนคิดว่าโรงงานจะมีคนไหมคะ เอ๊ะเอ๊ะ หลอนไปหมด กลัวไปหมดเลยฉัน เฮ้ย ทุกคนคิดว่าเลจะรอดไหมคะ โอ้ย โอ้ย ทุกคน โอเค ไป เข้าวงกันต่อ คิดว่าจะไม่รอดแล้วนะคะ เมื่อกี้ รอดจ้า วิ่งยาวๆเลยอ่ะ แต่ต้องระวังคนด้วย อุ้ย ตรงนี้มีศพด้วยอ่ะ เราจะแอบไปอยู่ในบ้านได้ไหม อุ๊ย จะชนฉันหรือเปล่า อุ้ย เขาเห็นฉันเขาเห็นฉันเขาเห็นฉัน อุ้ย อุ้ยทุกคนเสียดาย โอ้โห โอเคค่ะ แล้วก็บวกนะคะ แล้วก็ได้ที่สิบค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า